ดีครับพบกับผมนะครับช่อง Control เอกนะครับผม ก็ วันนี้เราจะมาทำ เกมนะครับ โดยเป็นเกมหมากฮอสนะครับ จาก เอาเว็บแอปโดยใช้ ReactJS บวกกับ ตัว Vite โดย เราจะไม่มีการเขียนโค้ดที่เยอะมาก เพราะว่าเราจะใช้ AI เป็นหลัก เช่น GPT และตัว Generate Web App จะเป็นยังไงลองไปติดตามกันดูครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยเราก็เข้ามาใน chatgpt.com นะครับ ครับผมโดยอย่างแรกเลยก็คือเราจะมาสร้าง prompt นะครับ ซึ่งอย่างแรกสิ่งที่เราต้องถามก็คือรู้จักหมากฮอสหรือเปล่า เพื่อให้GPT เนี่ยรู้เบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเขียน prompt เกี่ยวกับการสร้างเกมหมากฮอส โดย ตรงนี้เราก็ สามารถที่จะ เขียนได้เลยว่าอยากได้ ประมาณไหน โดยเราจะ เขียนตามในหน้าจอที่อัดเลยนะครับว่าโอเค เราเนี่ยขอให้ช่วยสร้าง prompt สำหรับสร้างเกมหมากฮอส โดยหลักๆเนี่ยก็คือจะมีหน้าล็อบบี้นะครับสำหรับเลือกเมนูหลัก แล้วก็ ในหน้าเมนูหลักเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราก็เขียนได้เลย เช่นมีหน้าร้านค้าสำหรับซื้อพวก skin board skin ตัวฮอสอะไรเงี้ย ต่อไปก็จะเป็น เขียนหน้าการเข้าต่อสู้ โดยจริงๆเราสามารถใส่รายละเอียด มากกว่านี้ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ใครที่จะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือจะให้ ตัว GPT มัน prompt มาให้ ทั้งหมดก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือเราจะระบุเป็นเบื้องต้นไปก่อนว่าควรจะมีประมาณนี้ แล้วก็อาจจะ Comment ไปอีกอันนึงว่าช่วยเสริมอะไรก็ตามที่มันตกหล่น อันนี้ก็เหมือนประมาณว่าจัดคำให้มันแบบ ดูโอเคมากขึ้น เช่นต้องการสร้างเป็นเวอร์ชันเว็บแอปโดยใช้ ReactJS บวกกับ Vite นะครับ ซึ่งก็ เราก็จะใช้ Tailwind ในการทำตัว CSS แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่กำหนดตัวภาษาเนี่ย ใน generate web เนี่ย มันก็จะ generate เป็นภาษา TypeScript ซึ่งที่เราจะใช้ Loveable.AI ในการ generate ตัวหน้าเว็บนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมก็คือจะมีการบันทึกข้อมูลด้วย โดยจะบันทึกใน local storage นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับว่าจะเอาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย แต่ผมว่าถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยตัว AI มันน่าจะเข้าใจง่ายกว่า โอเคครับ ก็หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Lovable นะครับ ก็พิมพ์ใน Google ได้เลย Loveable.AI แล้วก็ login <coughs> แล้วก็ทำสเต็ปตามหน้าจอได้เลยครับว่าโอเคเลือกเป็นอะไรตามที่มันให้เลือก หลังจากนั้นก็ก๊อปตัว prompt โดยเราก็จะเอา prompt เนี่ยมาใส่ในตัว Lovable หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ รอไปเรื่อยๆจนกว่าตัว Lovable มันจะ generate ตัวหน้าเว็บให้เรา ส่วนตรงไหนที่มันขึ้น Error นะครับ เราก็ try to fix ก็ได้ มันก็จะแก้ Error ของมันเอง เมื่อมัน generate ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองกดไปยังหน้า preview เพื่อที่จะดูตัวอย่าง ว่าสิ่งที่มัน generate ออกมาให้ รูปแบบจะเป็นแบบไหนตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า ก็มันจะดูค่อนข้างเพี้ยนๆ เนื่องจากว่าตัว Lovable มันเหมือนถ้าเกิดให้ใช้ Tailwind มันก็จะเพี้ยนประมาณนี้ ซึ่งก็เราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราก็ไปปรับไปแก้ในส่วนของปรับแต่งโค้ดอยู่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้เราแค่อยากจะให้มัน generate ให้ว่าโอเคโค้ดเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หน้าเว็บประมาณไหน รูปแบบที่จะโชว์ประมาณไหน ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูแบบจริงๆอีกรอบนะครับ สเต็ปต่อไปเราก็เปิดตัว VS Code นะครับ ก็คือตัวโปรแกรมสำหรับเขียนโค้ด โดยเราก็จะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา แล้วก็สร้างชื่อนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าสร้างตัว ตัวโปรเจกต์ของตัว Vite นะครับ โดย เราก็จะมีการใช้คำสั่ง npm create ตามด้วย Vite แล้วก็เป็น latest ตรงนี้ก็เว้นชื่อที่เราต้องการจะใช้ เทมเพลตก็จะเป็นแบบเทมเพลต React นะครับ หลังจากนั้นเราก็ npm install ก็คือติดตั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันที่มันผิดเพราะว่าเนื่องจากว่าเราต้อง cd เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราสร้าง ก่อนนะครับ ถึงจะ ติดตั้งได้ เมื่อเรา cd หรือว่าเข้าไปในโฟลเดอร์ เราก็สามารถ npm install ได้เลย หลังจากนี้ก็รอสักแป๊บครับให้มัน ติดตั้งตัว Node Module หรือว่า ตัว Library แล้วก็เราก็เปิดตัว โฟลเดอร์ ของโปรเจกต์เราขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะมี โปรเจกต์แล้วก็ src ไฟล์ blah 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 ตรงนี้ สิ่งต่อไปก็คือเปิด Terminal ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ครับก็ลองnpm install ตัว Tailwind นะครับ ก็คือตัว library ที่ ใช้สำหรับตกแต่งตัวหน้าตาเว็บ ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลย เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ลบๆ save ก็คือให้มันเซฟลงในตัวแพ็กเกจ ในกรณีที่เราไปเปิดโปรเจกต์ใหม่ที่อื่นเนี่ยก็ npm install มันก็จะติดตั้งให้ทันที ตรงนี้เราก็มาใน vite.config.js เพื่อที่จะ set up ตัว Tailwind นะครับ เราก็เซตตามนี้ได้เลย เมื่อเซตเสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะไปที่ตัว main.jsx แล้วก็ index.css เนี่ยเราก็จะใส่แค่ import ตัว Tailwind หลังจากนั้นก็ลอง npm run dev ก็คือ รันตัวโปรเจกต์นี้ขึ้นมาดูนะครับ ซึ่ง เมื่อเราเปิดมามันก็จะเป็น template เปล่าๆ โอเค หลังจากนั้นก็มาที่ main.jsx นะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการ setup ต่างๆนะครับ พวกที่เกี่ยวกับ เราเตอร์ต่างๆสำหรับลิงก์ไปยังหน้าเว็บ การต่อสู้นะครับ หรือว่าหน้าร้านค้า เป็นต้นนะครับ เราก็ setup ได้ที่หน้านี้ ก็สามารถพิมพ์ ตามหน้าจอได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ไว้สำหรับใส่ตัว path สำหรับเข้าถึงหน้านั้นๆนะครับ ก็ใน element เนี่ยมันต้องใส่ตัว component หรือว่าหน้าที่เราจะลิงก์ไป ซึ่งเราก็เลยจะต้องมา ดูใน ตัว Lovable นะครับ ว่ามันลิงก์ไปหน้าไหน แล้วก็ เราก็มาเอาตัวโค้ด แล้วก็มาสร้าง เป็นโฟลเดอร์ชื่อ page แล้วก็เก็บตัว lobby.jsx นะครับ เอาไว้สำหรับที่จะ ลิงก์ไปยังหน้า lobby นั่นเอง ซึ่งในนี้ก็ บางอย่างมันก็จะปนตัว TypeScript มาด้วย เช่น torch เราก็เลยจะต้องลบออก ตรงนี้เราก็มาเซต import ตัว lobby นะครับ แล้วก็เซตตัว element ตรงนี้ก็จะเป็นพวก create route ก็เอาไว้สำหรับ setup เริ่มต้นตัว เราเตอร์ต่างๆนะครับ ตรงนี้สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้ ก็ถ้าเราจะใช้งานตัว React DOM ตัว Router นะครับ React Router DOM เนี่ย เราก็ต้อง install มันก่อน เพราะว่าพวกนี้เป็น library ภายนอก เราต้องติดตั้ง เพื่อไม่ให้ครั้งต่อไปเนี่ยต้องติดตั้งซ้ำเราก็ลบ save ให้มันเก็บไว้ในแพ็กเกจ ครั้งต่อไปก็ npm install ทีเดียวมันก็จะ install ให้หมดเลย ตรงนี้เรามาลบ app.jsx แล้วก็ app.css ทิ้งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ ตรงนี้เราก็จะมาดูตัวพวก ไฟล์หรือว่าที่ import มาเพิ่มเติม ว่าเราต้องเพิ่มอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็จะไล่ สร้างไฟล์ตามที่ Lovable สร้างมาให้นะครับ เช่นตัว util ที่จะเก็บตัว local storage นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการ set up ตัว local storage ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือสร้างแล้วก็ก๊อปวาง ต่อไปก็จะเป็น game logic ตรงนี้ก็ เหมือนเดิมครับ copy แล้วก็ create แล้วก็วาง อันนี้ก็จะเก็บไว้ใน อันนี้น่าจะเขียน ผิดน่าจะเบลอๆนิดหน่อย ที่จริงโฟลเดอร์ตรงนี้มันต้องเป็น context ซึ่งอันนี้เราเอาชื่อไฟล์มาเขียนซึ่งมันผิด ต้องเป็นโฟลเดอร์ context แล้วก็ game context .jsx โอเค ผิดเราก็ลบออก ต่อไปมาดูในหน้าล็อบบี้ว่ามันจะต้องใช้ตัวไหนบ้าง ต้อง import ตัว component ไหนบ้าง เราก็มาไล่ดูได้เลย Game Provider โอเค มันต้องไป import ใน main เราก็ต้อง import ให้เรียบร้อยนะครับ Button นะครับ มันเป็น UI ที่ เห็นไหมครับ มันจะเป็น .tsx นะครับ มันเป็น TypeScript ซะส่วนใหญ่ ซึ่งมันไม่มีอะไรมากอยู่แล้วครับ มันก็คือเอา class name นี่แหละมากำหนด ซึ่งมันก็ยุ่งยากครับ เราก็เลย เอา button ออก แล้วใช้เป็น button ของ HTML แทน ตรงนี้เราก็จะได้ลบออก แล้วก็ตัวที่เป็นการ์ดก็เหมือนกัน มันก็คือการใช้ class name ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถก๊อปไอตัว class name ใน TypeScript เนี่ย มาวางในนี้ได้เลย โดยเราก็จะเปลี่ยนไอการ์ดเนี่ย เปลี่ยนเป็น div นะครับ ซึ่งมันเป็นแท็กของตัว HTML อยู่แล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ความสวยงามก็จะไปอยู่ที่ class name เป็นหลักที่เราจะ ใส่ตัวที่ Lovable เป็นคน generate มาให้ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวไอคอนนะครับ ก็จะต้อง install ด้วยเนื่องจากว่ามันต้องใช้นะครับ มันเป็นไอคอน ตัว toast ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็ลบออกเพราะมันเป็น TypeScript แล้วก็ลองรันดู โอเค มันก็จะมี error นะครับ เป็นปกติอยู่แล้ว เราก็มาลองอ่านว่ามัน error ที่ตรงไหน เมื่อลองไล่ดูแล้ว มัน import ไม่ถูกต้องนะครับ ก็เราก็ต้อง import ให้ถูก เพื่อที่จะหาตัว มันจะได้หาตัว component ได้ถูกต้องนะครับ ใน main ด้วยทุกที่เลยนะครับ ต้องใส่ from ก็คือที่มาของมันให้ถูกต้อง เมื่อเซฟแล้วลองรันใหม่ดูนะครับ โอเค มันก็จะฟ้องว่าที่ไหนที่ local storage เราก็ไปดู เรียบร้อยนะครับ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งก็ดูดีกว่าใน Lovable ที่มัน generate มาให้ โอเค เราได้หน้าแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ลงรายละเอียดพวกความสวยงามแล้วทีนี้ ก็จะมีตัวการ์ดต่างๆที่เราลบออกเปลี่ยนเป็น div นะครับ เราก็ไปแก้ ตรงนี้ก็จะมีเป็น button แล้วก็การ์ด3ตัวนี้ โอเค ตรงไหนที่เราเปลี่ยนเราก็แค่ไปก๊อปตัว class name แล้วก็มาวาง มันก็จะเห็นความแตกต่างแล้วว่ามันก็จะมีขอบเส้นมาให้เป็นสีดำเห็นไหมครับ มันก็จะมีความแตกต่างของมัน อันอื่นก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ อันไหนเช่น card component card header ก็ลองไล่ดูนะครับ แล้วก็เอามาใส่ ก็ต่อไปก็เราก็จะไปสร้างเพจต่อไปก็คือ Shop หรือว่าร้านค้านะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับ เราก็แค่ สร้าง ไฟล์ shop.jsx แล้วก็ก๊อปมาวางได้เลย ส่วนไหนที่ มีการ import เราก็ import ให้ถูกต้องนะครับ ส่วนไหนที่ใช้ component ที่เป็นพวก TypeScript หรือว่า component อื่นๆเนี่ยก็เปลี่ยน ก็เช่น button ใช่ไหมครับ มันก็จะมีตัว เพิ่มเติมขึ้นมา ก็ตัว button นะครับ เราจะลองใช้ตัว library จากที่อื่นนะครับ โดยอันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างเป็นMUI ซึ่งก็ค่อนข้างดังนะครับ ก็มันก็จะมีตัวอย่างให้ดู ใน อย่างแรกก็คือต้องติดตั้ง ตัว MUI ก่อนนะครับ ก็ไปหน้า installation แล้วก็ ก๊อปวางได้เลยเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถใช้ตัว MUI หรือว่า Button MUI ของเขาได้ ก็ import ตามหน้าจอได้เลยนะครับ เมื่อ import แล้วเราก็มาเลือกดูสิ่งที่ button ที่ชอบว่าเราชอบแบบไหน อันนี้ยังไม่เปลี่ยนเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เอาตัว Setup ของเขามา ก็จะมีเช่น variant ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Color แล้วก็มาวางได้เลย มันก็เปลี่ยนแปลงละ ก็หน้าอื่นๆ ถ้าอยากเปลี่ยนด้วยก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ใน Shop มี Toast นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Toast เนี่ยมันก็คือ alert นั่นแหละครับ มันก็จะขึ้น alert ขึ้นมา ก็ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็น alert แทนก็ทำได้เหมือนกัน ต่อไปก็เหมือนเดิมเลยครับ เปลี่ยน การ์ดต่างๆ เป็น div แล้วก็ใส่ตัว class name ตกแต่ง ในล็อบบี้ก็จะมีหน้าเมนู item นะครับ ตรงนี้ก็คือ ตัว part หรือว่าตัวเราที่เราจะใส่นั่นเอง ก็ ตรงนี้เราก็จะมา Import ตัว Component Shop ก่อน แล้วก็กำหนด part แล้วก็ Element ก็คือตัว Shop ที่เราสร้างนั่นเองนะครับ อันนี้ Error เราก็จะมาดูว่ามัน Error อะไร โอเค ตรงนี้มันก็จะเป็น TypeScript เหมือนกัน เราก็ ง่ายๆครับ เปลี่ยนเป็น div แล้วก็ก๊อปตัว class name มาใส่ เรียบร้อย ก็จะหน้าตาสวยงามประมาณนี้ ต่อไปก็จะมาดู ในหน้าต่อไปนะครับว่าเราจะต้องเพิ่มอะไรต่อ